สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ กระบะพลิกคว่ำสภาพรถไม่น่ารอด 3 คนบนรถไม่เป็นอะไรเลย กระบะหักหลบจนพลิกคว่ำพังยับ แต่รอดปาฏิหาริย์ 8 มิถุนายน ร้อยตำรวจเอกพงศกร รองสารวัตรสอบสวนสภ.โนนดินแดงบุรีรัมย์รับแจ้ง มีเหตุรถพลิกคว่ำบริเวณสี่แยกบ้านโคกไม้แดง ถนนสายประคำโนนดินแดง ตำบลหูทำนบ อำเภอประคำ มีคนติดอยู่หลายคน ประสานหน่วยกู้ภัยสว่าง จุดโนนดินแดง ประคำละหานทราย และหน่วยกู้ชีพอบต.หูทำนบ ร่วมตรวจสอบให้ความช่วยเหลือ เมื่อไปถึง พบรถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้ารีโวสีดำ หมายเลขทะเบียนผ.พึ่งออ่าง 7933 นครราชสีมา สภาพพลิกตะแคงอยู่ริมถนน มีคนติดอยู่ภายใน 3 คน หน่วยกู้ภัยเร่งช่วยกันนำผู้ประสบอุบัติเหตุออกมาจากซากรถ ก็เป็นที่น่าแปลกใจทั้ง 3 คนไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด ทั้งที่ดูจากสภาพรถแล้วน่าจะสาหัส สอบถามนางเบญจมาภรณ์สมาชิกอบต.โนนรัง ซึ่งเป็นคนขับรถกระบะที่ประสบอุบัติเหตุเล่าให้ฟังว่าตนพร้อมญาติรวม 3 คนเดินทางมาจากจังหวัดนครราชสีมาเพื่อจะไปงานญาติที่อำเภอโนนดินแดงบุรีรัมย์พอมาถึงที่เกิดเหตุรถคันหน้าเปิดไฟจะเลี้ยวขวากระชั้นชิดตนตกใจหมุนพวงมาลัยหักหลบกระทันหันทำให้รถเสียหลักพลิกคว่ำหลายตลบก่อนถลายไปตกอยู่ข้างทางสภาพรถพังเสียหายเกือบทั้งคันข้าวของที่บรรทุกมาด้วยเพื่อจะเอาไปฝากญาติตกกระจายเกลื่อนตนและญาติติดภายในรถตั้งสติได้ตรวจดูว่าไม่มีใครเป็นอะไรหรือได้รับบาดเจ็บ ก็เชื่อว่าที่ตนและญาติประสบอุบัติเหตุแต่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเป็นเพราะบารมีของหลวงพ่อบัว วัดโพสีบ่อใหญ่ตำบลบ่อใหญ่อำเภอบรบือมหาสารคามที่ตนศรัทธา ก่อนออกเดินทางยกมือไหว้บอกกล่าวจึงทำให้แคล้วคลาดปลอดภัย ด้านนายสุดอดีตกำนันตำบลหูทำนบกล่าวว่าตนขับรถตามหลังรถกระบะคันเกิดเหตุมาเห็นรถกระบะคันดังกล่าวเสียหลักพลิกคว่ำตกข้างทางต่อหน้าต่อตารีบจอดรถแล้วลงไปดูเห็นสภาพตอนแรกคิดว่าคงไม่รอดพอเข้าไปดูกลับพบว่า ทั้ง3คนปลอดภัยดีทั้งที่ดูจากสภาพรถแล้วไม่น่าจะรอดขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดังช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ